ผมไม่ได้คิดมากอยู่แล้วทางด้านของโรดี้ครับบอกว่ารางวัลบัลลงดอร์เนี่ยเป็นรางวัลการตลาดนะครับ โรดี้ครับมิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวเก่งของแมนซิตี้ครับไม่รู้สึกแปลกใจนะที่หลุดโผสามอันดับแรกของบัลลงดอร์สมัยล่าสุดพร้อมชี้ว่าเป็นรางวัลส่วนตัวที่ขึ้นอยู่กับการตลาดและการโฆษณานะครับ ซีซั่นก่อนโรดี้คือคนสำคัญนะครับช่วยแมนซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์โดยลงสนามทั้งหมด ห้าสิบหก เกมทำ สี่ ประตูซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการยิงคว้าชัยนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ยังไงก็ตามในการแจกรางวัลประจำปีครับโรดี้ไม่สามารถแทรกเลโอเนลเมสซี่ฮาแลนด์แล้วก็เอ็มบัปเป้ขึ้นไปติดท็อป สาม ทั้งในบัลลงดอร์แล้วก็ฟีฟ่าเดอะเบสนะครับ และเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีรายการจาก The Mirror ครับปล่อยคลิปสัมภาษณ์ของโรดี้ซึ่งมีบางส่วนถูกถามถึงความรู้สึกที่ถูกมองข้ามจากองค์กรผู้แจกรางวัลส่วนตัวนะโรดี้บอกประมาณว่า ผมไม่รู้สึกแปลกใจเลยเพราะมันคือเรื่องปกติ ผมเข้าใจดีถึงเบื้องหลังของรางวัลส่วนตัวเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับการตลาดการเงินและการโฆษณา ในอดีตมีมิดฟิลด์หลายคนซึ่งสัญชาติเดียวกับผมเนี่ยไม่เคยได้รับรางวัลตามสมควรคุณเข้าใจที่ผมจะสื่อปะ สำหรับผมสิ่งที่มีความหมายมากที่สุดในโลกฟุตบอลคือผลงานที่ทำได้ในฐานะทีม อันนี้คือสิ่งที่โรดี้นะครับได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ๊ะ รางวัลบัลลงดอร์เนี่ยเป็นรางวัลแห่งการตลาดการโฆษณาเท่านั้น มันขึ้นอยู่กับองค์กรแล้วก็ขึ้นอยู่กับเบื้องหลังผมรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยทำงานกันยังไงถึงมาแจกรางวัลแบบนี้ได้นะครับ โอ้โหโรดี้ไม่แปลกใจก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลย ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่โรดี้ให้สัมภาษณ์ ได้เปิดบทสัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะจ๊ะ